สวัสดีทักทายยามเช้า วันนี้ เราโชคดี มีคนใจบุญ ให้เราไปเกี่ยวหญ้ามาให้วัวเพื่อนๆ คนใจบุญเขาบริจาคให้เราไปเกี่ยวเอาหญ้าเพื่อนๆ เราก็ได้หญ้ามาให้วัวแล้ว ตาขัน ตาขันพงวัน ตาขันใจดีมากๆเพื่อนๆ ให้ไปเกี่ยวเอาหญ้ามาให้วัว ได้ ซาเล้งหนึ่งเพื่อนๆ วันนี้วัวเราไม่ได้ไปออกแดดแล้ววันนี้ ได้กินอยู่ในคอกเพื่อนๆ ได้หญ้า สวนตาขัน ตาขัน ผู้ใจดี ให้ไปเกี่ยวเอาหญ้าเพื่อนๆ วันนี้ วัวเราโชคดีได้กินหญ้าสวยๆ ขอบคุณมากนะคะตาขัน ขอให้รวยขอให้รวยสุขภาพแข็งแรงคุณตา ให้เจริญร่ำเจริญรวยนะคะคุณตา